ของปิงปองบ้าง
รู้สึกซาบซึ้งดีครับแล้วก็
ไอ้มีปัญหาไหมฮะเคยโดนคุณพ่อถามว่ามันจะมีเมียไหมแบบปิงปองอ่ะ
ไม่เคยครับผม
ไม่เคยเพราะไอ้พระ
เพราะว่ามีเพราะว่ามีเยอะอยู่แล้วหรือว่าอะไร
เพราะว่าพาเมียเข้าบ้านตลอดอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นครับ
ยัง อืมชอบผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ชอบผู้หญิงแบบไหน
ไอ้พี่ช่วยตอบให้ไหม ไม่ใช่มึงอ่ะอย่างเงี้ย
จะสู้ฉันเหรอ
บ้านหนูตบมือสะใจใหญ่เลยแบบเหมือนกูคิดเลยเหมือนกูคิดเลยบ้านหนูสะใจ
ให้ตอบมา
อ่าสเปคเป็นยังไงคะสาว
สเปคยังไง
อ่ะสิ
ๆเหมือนอีฟป่ะเหมือนอีฟป่ะเหมือนอีฟในเรื่องป่ะ
ก็ ชอบความทุ่มเทของอีฟครับผม
อ่าฮะ
แล้วชีวิตจริงอ่ะ ชอบแบบ
แบบทุ่มเทเลยนะครับ
ชอบคนทุ่มเท
ใช่ครับ
แต่ถ้าอีปองทุ่มเทแบบอีฟหรือมากกว่าอีฟ
ปองก็ทุ่มเทนะ
ฉันทุ่มเทฉันขึ้นไปสี่เมตรนะจากความสูงของน้ำทะเลแล้วฉันก็เกาะ
อยู่บนหลังกระบะ
ฉันก็เกาะเชือกอะอยู่หลังกระบะแล้วก็วิ่งไปในถนนบางนาตราดเลยนะไม่ทุ่มเทพอหรอ
ไหวไหมไหวไหมพาเข้าบ้าน
มีกว้างกว่านั้นไหมสเปกอะถ้าทุ่มเทฉันมาอันดับหนึ่งฉันบอกเลย
ไอ้จะดูลำบากใจนิดนึง
ไอ้สึกก็บอกไม่ใช่มึงอีกเหมือนกัน เป็นไงสเปคอย่างอื่นไอ้สึกเผื่อแบบสาวๆแถวนี้เขารอฟัง
ก็ชอบผู้หญิงที่เออตัวเตี้ยกว่าครับผมเตี้ยกว่าผม
อ่าฮะ ทุกคนอะลงไปย่ออยู่ทุกคนเลยเว้ย
เหรอแล้วไงแล้วไงอีก
เพราะปกติเป็นคน
ก็แบบมันจะได้แบบไว้โอบอะไรอย่างนี้ได้ครับ แบบอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมปกป้องได้ครับ
ไอ้สื่อพี่เตือนนะระวังเนื้อติดออกมาด้วยนะรุ่นนี้เปื่อยมากแล้วนะ
ฉันฉีดดีแล้ว
ฟอร์มาลีน
ฉันฉีดฟอร์มาลินตอนเช้าแล้ว
โอเค ตัวเล็กกว่านะมีอะไรอีกไหมตัวเล็ก
ตัวเล็ก
เออนิสัยดีครับ
อ่
อ่ะฉัน
แล้วก็
า
ผ่านแล้วฉันนิสัยแย่มากนิสัยดีตัวเล็ก
ครับผมประมาณนี้ครับ
ก็ประมาณนี้ประมาณ
ประมาณนี้
ประมาณ
นี้
แต่ได้ข่าวว่าตอนป หก เนี่ย เคยโดนไม่รู้ตอนป หก ป่ะเคยโดนปฏิเสธจากสาวในห้องเลยเหรอ
ผู้หญิงที่ไหน
ใคร
ใช่ครับตอนป
เออ
.หก ครับผม
นั่งไหนอ่ะลากนำมาสิ
คือ
นางมั่นหน้านางเหรอหรืออะไรพูดสิ
คือ คือตอนป .หก เนี่ยผมเป็นเด็กที่แบบเออเรียนไม่เก่งอะไรเงี้ยครับผมนั่งหลังห้องแล้วก็ไปแอบชอบผู้หญิงที่แบบเก่งมากเป็นสอบได้ที่หนึ่งของห้องอะไร
ค่ะ
นั่น
นาง
เงี้ย
คือใครวะ
ก็เชิดนางก็เชิดใช่ไหม
วริสาเหรอใครอยากรู้ว่าอยากรู้มากชื่ออะไรชื่ออะไรจำได้ป่ะ
ก็เชิดใส่ผมอะไรอย่างเงี้ย ชื่อเอ่อ
บอกได้ไหม
ชื่อเมาครับผม
นางเมา
นางดูเดี๋ยวนะนางดูไม่สวยนะ
สมน้ำหน้าสาแก่ใจ
จากชื่อนางอะ แล้วเมาปฏิเสธไอซ์สื่อเหรอ
ครับ
เขาปฏิเสธยังไงพี่อยากรู้เล่า
คือผมเนี่ยก็แบบ ดูหนังเกาหลีเยอะตอนเด็กอะไรเงี้ยก็แบบเอากระดาษมาพับเป็นเป็นถาดเป็นถ้วยอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เอาดอกกุหลาบอะใส่ตรงกลาง
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็เอาโน้ตอะวางไว้ใต้ดอกกุหลาบ
เขียนว่า
ก็เขียนประมาณว่าสารภาพรักอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เอาไปวางไว้โต๊ะเรียนเขาครับผม
อ่าฮะ ค่ะ
เขาก็มาหยิบ ผมก็แอบสะกดรอยตามว่าเขาจะไปอ่านตรงไหนอะไรเงี้ยครับก็เดินตามไป
เออเออตื่นเต้นใช่ไหมตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากเดินตามไป
แล้วเมาทำยังไง
เมาก็เปิดถังขยะครับผมแล้วก็เอาเอาไอ้ถ้วยเนี่ยครับผมทิ้งไว้ในถังขยะเลย
อีมาก
อีเมา มีข้อมูลอื่นมาอ่ะเธอจดมีข้อมูลอื่นมา
แล้วพอหลังจาก
มีเฟซบุ๊ก
ล่า
นางไหมฉันจะเข้าไปด่านาง
ไปล่า
แมงเม่าถูกไหม นี่เบอร์นั้นเลยเหรอคือทิ้งต่อหน้าเราเลย
ก็ ทำให้แบบหลังจากนั้นพอผมผมก็เลยไม่กล้าจีบผู้หญิงคนอื่นแล้วอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ก็เลยหันมาจีบผู้ชายดู
ก็เลยต้องรอผู้หญิงมาจีบแทนครับ
โอ้ย เขามีปมของเขาว่ะ
เขามีปม
อีเมา
แต่ถือว่าเมาพลาดมากจริง
เมาพลาดมาคือตอนนี้เมารู้ไหมว่าไอ้สิเป็นแบบนี้เนี่ยหมายถึงว่าแบบ
ผมไม่ได้เจอกันตั้งแต่ป .หก นั่นแหละครับผมหลังจากวันนั้นแหละครับ
ก็คืออีเมาเนี่ยแยกขยะอยู่ข้างๆอีปิงปอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อีเมาติดตัวแค่ห้าร้อยเท่านั้นละค่ะฉันเหนือกว่าหกร้อย
เอ อ
โอเค
เมาเสียใจ
เอา แล้วเขาบอกว่าเมื่อกี้ยายบอกว่าเป็นเด็กเรียนเป็นเด็กหลังห้อง
เป็นเด็กหลังห้องเงียบๆสันโดษ
ครับผม
แต่ก็มีโดดเรียนนะเขาบอก
ค่ะ โดดเรียนใช่ไหม
ก็เกเรช่วงมัธยมครับ
อ่าฮะ
โดดไปทำอะไรอ่ะ
โดดไปเล่นเกมครับ
เล่นเกม
เกม
ใช่
ผู้ชายชอบเล่นเกม
อะไรเกมอะไรอ่ะพี่แบบผู้หญิงเยอะ
เกมเอ่อโดตาครับผม .A ครับ
.A
ดอทเอ
อันไหนใครเป็นชาว .A บ้างทุกคนใส่หน้า
ไม่มีอ่ะมี
ทุกคน
มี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 
มีเยอะนะฮะเด็กผู้หญิงเขาก็เล่นเกมกันเนาะ
คือรุ่น
เยอะเยอะเยอะ
รุ่นเราคือรุ่นแบบเล่นเตอร์ติสเล่นมาริโอสามอ่ะ พี่ก็ใหญ่แกก็เล่น
ฉันเล่นแร็กนาร็อก
อ่ะ
นี่ก็เล่นเหมือนกันครับ
ฉันตีการ์ดดงตลอดฉันตีการ์ดได้ตลอด
ใหญ่ นี่แหละไอ้สื่อคือเล่นเป็นแบบชิงแชมป์ระดับประเทศได้ที่หนึ่ง
ฮะ
ใช่ครับ
มันมีมันมีการจัดทัวร์นาเมนต์อะไรอย่างเงี้ยด้วยหรอ
มันมีการแข่งเกมนี้
มีการจัดทัวร์นาเมนต์ครับผมก็เล่นแบบจริงจังเลยครับผม
อุ้ยแต่ละนี่ดีดดิ้งเข้าไปอีกดีดดิ้งเข้าไปอีก
อืม ลูกแล้วบ้าหมูเหรอคะ ทีมงานคะ
จริงเหรอแล้วมันเป็นแข่งก็คือต้องไปเตรียมตัว
ไหวไหมลูก
ก็แข่งเดินสายอะไรเงี้ยครับผมแข่งต่างจังหวัดด้วยอะไร
แบบไปทำ
อื
โอ้โห
ม
ขนาดนั้น
จริงจัง
ก็คือ
เลยอ่ะ
พักหนึ่ง
เอาจริงเอาจัง
แล้วผมก็ ซ้ำชั้นไปหนึ่งชั้นครับ
ซ้ำ
จริงเหรอ
<laughs> เพราะว่าเล่นเกมจัดหนักจัดครับผม
มออะไรช่วงไหน
ประมาณเออประมาณปีหนึ่งครับปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเลยมหาลัยเลยครับ
อ๋อมหาลัยไปแล้ว
อืมแต่บอกว่าช่วงช่วงเอ่อมัธยมเนี่ยก็คือหลังจากที่บอกว่าไอซ์เนี่ยไม่ไม่ได้ตั้งใจเรียนแล้วก็การเรียนย่ำแย่แต่มีช่วง turn ตัวเองที่แบบว่าหันมาตั้งใจมากขึ้นจนสามารถตอนแรกอยู่ห้องอะไรนะ
ตอนแรกอยู่ห้องห้องห้องบวยสุดอะครับผม
ห้องบวยแล้วก็กลายมาเป็นแบบว่า
เป็นห้องคิงสินครับ
คิงศิลป์จนได
คิงศิลป์ ฟังแล้วอย่าเป็นควีนศิลป์นะฮะอยู่กับคิง
้ เติ้ลกลายเป็นคิง
อ้าว
อ้าวอ้าว
มาเนี่ย
อ้าว อ๋ออย่างนี้นี่เองเหรอฮะพี่เติ้ล
อย่างนี้เหรอครับเนี่ยอ๋อ
มาทันเลยเมื่อกี้ชีวิตไทยเหมือนกับเลนิโกรนะพลิกชีวิตเด็กติดเกมนะ
อ่า
ก็เลยอินกับซีไอซีรีส์เรื่อง
เออ
Let Me Grow มากตอนนี้
ได้ดูใช่ไหมรายการ
ดูครับผม
อะไร
ชอบ
เออ
ทำให้ไอซ์แบบว่าสามารถ
มาก
turn ตัวเองมาเป็นแบบตั้งใจเรียนได้
เพราะว่าผมเออเคยแบบโดดเรียนแล้วก็โดนคุณพ่อจับได้อะไรเงี้ยครับผมคือที่โรงเรียนจะมีแบบว่าเป็นประตูรั้วของวัดอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็ผมก็ให้เกียรติโรงเรียนโดยไม่การโดยไม่โดดไม่โดดข้ามประตูรั้ว
เดี๋ยว
ให้เกียรติโดยการ
เป็นเป็นมุดแทนครับผม
มุดลอดดู
มุด
แต่ไม่ให้เกียรติ
เอา
แทนครับ
ตัวเองเลย
<laughs>
แล้วคุณพ่อก็จับได้ก็เลยแบบว่ามาด่าด่าด่าอะไรกดดันเราเราก็รู้สึกว่าเออเราต้องต้องปรับตัวแล้วต้องแก้ไขตัวเองแล้ว
ค่ะ เราก็สำนึกแล้วก็สามารถกลับมาได้
ไปดูช่วงชีวิตไอซ์ในตอนนั้นดีกว่า
ใช่ครับ
ค่ะ
เอารูปมาให้ดูดีกว่าอยากดูที่แบบเด็กเรียนเด็กหลังห้องอีเมาแบบปฏิเสธอย่างเงี้ย
อิ่มเมา
อีเมา
ถ่ายแบบอยู่ครับนี้
อันนี้ก็คือเป็นมันแบบในแบบตั้งแต่เด็กนะ
ชุดเท่มากจริง
ในแบบแล้วเนี่ยเออ
เอ้ย
กางเกงตัวนี้นี่ฮิตมากครับสมัยก่อน
เล่นดนตรี
เออพี่ชอบเหมือนกันสั้นๆลายชบาอย่างเงี้ย
เกชบา มีอีกไหมไหนคนไหนอ่ะ
คนไหนอ่ะ คนไหนอ่ะอันไหนทายสิ
อาทายสิคนไหน
คนที่นั่งคุกเข่าใช่ไหม ใช่ป่ะ
คนคนขวา
ไอ้สื่อใช่ป่ะ
สองจากขวาใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้ไปตอนนี้บวชอยู่ครับบวช
ไอ้สื่อ น่ากลัว
คิ้วก็ไม่มี
เพราะบวชมาครับผม
เออเออสุอีมาก็ปฏิเสธอะไรแบบเนี้ย
มีอีเมาไหมนี่มีอีเมาไหมไม่มี
อันนี้ชายล้วนครับอันนี้ชายล้วนครับ
อาจารย์ล้วนค่ะ
มีแต่อีแม่คืออาจารย์กับค่ะ ขอโทษ
ให้เกียรติอาจารย์ด้วยนะคะ
ขอโทษขอโทษอาจารย์นะครับแซวเล่นนะคะ
อันนี้ชายล้วนไหนน้องไอซ์อยู่ไหนเดี๋ยวเมื่อกี้เฮ้ย
อันนี้ก็คือที่หนึ่ง .A
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
รับจากพนักท่าน
รางวัลยิ่งใหญ่มาก
โอเค เฮ้ยตอนนั้นเนิร์ดจริงๆอ่ะใส่วงใส่แว่น
ครับผมเนิร์ดพอสมควรครับ
เออเออเออ
แล้วดูตอนนี้ดีหล่อปะ
ขอบคุณครับ
เออ เฮ้ย
นั่นใช่คุณป๊อกหรือเปล่า ที่เล่นเกมเมื่อกี้ใช่ไหม มากับสามีด้วย
แล้วมากับสามี
สามี
สามี happy ว่ะ
เดี๋ยวงานเข้าผมนะครับ
สามีได้พกใบหย่ามาด้วยเราทราบมากะให้เซ็นหลังงานเลย
โอเค เอาล่ะมามาที่คนต่อไปกันบ้าง
ค่ะ